ปรากฏการณ์ภาคสนามข่าวในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงภารกิจของนางอองซานซูจีในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ 3 วันด้วยกันนะครับ 23 ถึง 25 มิถุนายน
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรานั้นส่งทีมรายงานสดเฝ้าติดตามบรรยากาศการเดินทางมาของนางอองซานซูจีอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
และภารกิจแรกของเธอก็คือการลงพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรสาครบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณทศพลชัยสำเร็จผลผู้
ค่ะ
ครับ
สื่อข่าวสายข่าวต่างประเทศสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ะ
ก็ถือว่าเป็น ภาพประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่า4 ปีที่แล้วถ้าจำกันไม่ผิดนะครับก็คือนางอองซานซูจีคือตอนนั้นเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็เดินทางมาที่มหาชัยมาที่
อ่า
ค่ะ
ประเทศไทยเป็นจุดหมายแรกหลังได้รับการปล่อยตัวจากการกักบริเวณภายใต้การนำของรัฐบาลทหาร
ค่ะ
4 ปีผ่านมาครั้งนี้มีความสำคัญก็เพราะว่าเธอเดินทางมาในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐและ
ค่ะ
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศรวมถึงอำนาจที่ยังไม่เป็นทางการคือเป็นผู้นำเบื้องหลังของพม่ากลุ่มอำนาจทางการเมือง
ค่ะ
อืม
สูงสุดชาวพม่าก็ คาดหวังมากว่าการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยจะด้วยอำนาจทางการเมืองที่มีในมือเนี่ยนางอองซานซูจีจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ
อืม อืม
ที่พวกเขาเผชิญในไทยได้ไม่ว่าจะเรื่องของค่าแรงที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงกับนายจ้าง
อืม
อืม
รวมถึงในเรื่องของ
ค่ะ
สิทธิแรงงานการคุ้มครองรวมถึงการป้องกันการกดขี่จากทั้งนายจ้างทั้งจากภาครัฐเองซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวพม่าต้องการจะพูดคุยกับนางอองซานซูจีมากที่สุดตั้งแต่วันแรกที่นางอองซานซูจีเดินทางมาถึงเลยซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายแรกของนางอองซานซูจีก็คือเดินทางมาที่ตำบลมหาชัยตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าก็4 ปีที่แล้วนี่ก็เป็นเป้าหมายแรกที่นางอองซานซูจีเดินทางมาเหมือนกัน
อืม
คราวนี้ก็เหมือนกับว่ากลับมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อ4 ปีก่อนครับ
อื
อืม
มคือแล้วก็ที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมของบรรดาผู้ใช้แรงงานชาวเมียนมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
นะคะทีนี้บรรยากาศที่วันนั้นคุณทศพลไปตั้งแต่กี่โมงเลยคะวันนั้น
ใช่ครับ ทีมข่าวของเราเดินทางไปถึงประมาณ9 โมงเช้าครับตามกำหนดการเนี่ยนางอองซานซูจีจะเดินทางมาถึงประมาณ4
อ่า
โมงเย็น
โอ
16 นาฬิกาใช่แต่ว่าต้อง
้
ครับไปเกาะติดบรรยากาศก่อน
ไป ใช่
ค่ะ
คือต้องไปล่วงหน้าเพราะรู้ว่าถ้าเข้าไม่สามารถนำอุปกรณ์นำรถข่าวนำทีมข่าวเข้าไปตั้งจุดภายในได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวช่วงประมาณสายๆเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ยจะกั้นพื้นที่และจะไม่สามารถเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวจะเข้าไม่ได้
อ่า
ครับ
ครับก็มีผู้สื่อข่าวหรือว่าทีมข่าวจากช่องอื่นที่มาช้าแล้วก็เจอสถานการณ์อย่างนั้นก็ทำให้ทำข่าวได้ไม่ค่อยจะทั่วถึงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไปถึง9
ครับ
โมงเนี่ยก็เริ่มจะเห็น ชาวพม่าแรงงานพม่าเริ่มจะเดินทางมาถึงจุดนั้นแล้ว
อืม
ครับ
คือเขาก็มีกำหนดการจะเข้าไปหารือกับแรงงานพม่าตัวแทนแรงงานพม่าประมาณ 300-500 คนในอาคาร ที่ประชุมตลาดทะเลไทยที่เป็นอาคารสหกรณ์ใหญ่ๆครับ
อ๋อคือเหมือนหอประชุมให
ใ
ค่ะ
ญ่เลย
ช่แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเดินทางมาไม่ได้อยู่ในอาคารอย่างนั้น
อืม
คือเดินทางมาแล้วก็เหมือนกับเป็นรถกระบะเปิดท้าย
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็ยืนแล้วก็เดินทางเข้ามากลายเป็นภาพว่าชาวพม่าก็คือได้เห็นนางซูจีอย่างใกล้ชิด
ใช่ใช่
แต่คราวนี้ก็ด้วยตำแหน่งทางการเมืองที่ตอนนี้เธอก็ค่อนข้างจะมีอำนาจการเมืองสูง
มากันคนละสถานะ
มาตรการความปลอดภัยก็ต้อง
ค่ะ
มากหน่อยนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม
ที่ไปสอบถามมาเขาบอก910นาย
โอ
ค่ะ
ในพื้นที่ต้ลาดทะเลไทยที่เดียวนะ
ค่ะ
ครับ
และยังไม่รวมตำรวจจราจรที่เรียงรายตามทางตั้งแต่เส้นทางถนนพระราม
คอยดูแล
2 จากกรุงเทพเข้ามาถึงสมุทรสาครเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะคือพูดง่ายๆก็คือประชาชนชาวพม่าจะได้เห็นนางอองซานซูจีใกล้ๆก็ต่อเมื่อต้องเข้าไปในห้องประชุมหอประชุมขนาดใหญ่ซึ่งจำกัดจำนวนได้เพียงแค่ 300คนเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกไม่มีทางได้เห็น
ใช่ครับแต่ที่จริงเนี่ยคือมันก็ คือวันแรกเนี่ยทางทีมผู้สื่อข่าวไม่ใช่แค่ทีมของ Spring News เอง
ค่ะ
ทีมของช่องอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะทำงานแบบต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเดินทางไปถึงเนี่ยเริ่มจะมีชาวพม่าเดินทางมาถึงแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เราก็เข้าไปสัมภาษณ์ตามระเบียบแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาเสริมกำลังประมาณสัก10เที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกันชาวพม่าที่เข้าไปถึงภายในแล้วเนี่ยออกไปอยู่บริเวณด้านหน้า
อืม
ด้วยเหตุผลว่าคือเขาเหมือนกับบอกว่าเคยตกลงกับแรงงานพม่าแล้วว่าจะให้เข้าไปได้เฉพาะตัวแทนแรงงานพม่า300คนถึง500คนนั้นเท่านั้นใช่
อืม
ครับ
และคราวนี้ เราไม่ ทีมข่าวไม่ได้รับทราบข้อมูลในจุดนั้นก็เลยออกไปดูบริเวณด้านหน้าตลาดทะเลไทยปรากฏว่ามีชาวพม่าแรงงานพม่าหลายพันคนเนี่ยมาถึงจุดนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
แค่เวลาเพียงแค่บ่ายโมงเท่านั้นเองและจนถึงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ยเดินทางมาผมคิดว่าจากที่เคยเนด้วยสายตาเนี่ยนับหมื่นคนเลยทีเดียว
ก็คือมาสมทบ
อืม
ใช่ใช่
เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ ไม่สามารถเข้าไปได้ก็
ค่ะ
อืม
ครับ
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเหมือนกันเพราะว่าชาวพม่าก็พยายามจะเรียกร้องว่าทำไมฉันถึงไม่ได้เข้าไป
อืม
แล้วก็พยายามจะก่อคล้ายๆกับจราจรย่อมๆแต่ไม่มี
อืม อืม
ครับ
การทำร้ายร่างกายไม่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าจะมีการ
ค่ะ
ปิดกั้นเส้นทางจราจรคือถนนมี2เลนชาว
ค่ะ
ค่ะ
พม่าถูกกันให้อยู่เลนนี้
ครับ
อาๆ
แต่ว่าเมื่อมีรถบัสหรือว่ามีแรงงานพม่าที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปข้างในคือกลุ่มนี้แรงงานพม่าที่
อ๋อ
ก็จะไปขวาง
ไม่ได้เข้าเนี่ยไปขวางกั้น
อืม
อ๋อ
แล้วก็ไปบอกว่าถ้ามาด้วยกัน ก็ต้องเข้าไปด้วยกันถ้าไม่
อืม
ค่ะ
ได้เข้าไปด้วยกันก็ไม่ต้องเข้าไปด้วยกันทั้งหมด
อื
อ๋อ
โอ้แบบ
ม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะใช้มาตรการแบบ
เจรจาขอความร่วมมือ
ขึ้นเจรจาด้วย นำแรงงานพม่าเนี่ยขึ้นรถบัสเพื่อพยายามฝ่าเข้าไปด้านใน
ค่ะ
ครับ
ถึงขั้นว่า แรงงานหลายพันคนเนี่ยไปกันเส้นทางทำให้รถบัสต้องถอยร่นออกไป
อา
เข้าไปไม่ได้ใช่แล้วก็คือต้องวางกำลังใหม่แต่นี้ไม่แน่ใจครับคือแล้วก็มีภาพเหตุการณ์หนึ่งผมคิดว่าตำรวจนี่ก็กล้า
อืม
ครับคือ
ทำไมคะ
ยังไงคะ
ภาพไหนเอ่ย
คือเหมือนกับเขานำตำรวจทุกภาคส่วนมีตำรวจปราบจราจรมีตำรวจคล้ายๆหน่วยสวาท
ค่ะ
ตามที่เห็นที่รถนะ
ครับ
มาจัดโซนนิ่งไม่ให้เข้ามาได้ ไม่ให้ล้ำเข้ามาได้ใน
ควบคุมฝูงชนนะ
ค่ะค่ะ
จุดที่เส้นทางที่นางอองซานซูจีเดินเข้ามา
อืม
พอจัดระเบียบแล้วเรียบร้อยปุ๊บสถานการณ์ก็ดูเงียบๆจู่ๆก็มีรถวิ่งเร็วมาปุ๊บเข้าไปเลยปรากฏว่าเป็นแรงงานพม่าแบบฝ่า
ครับ
เข้าไปข้างในเลย <laughs> แบบเขาคือเขากลัวว่าจะเข้ามาสกัดกั้นพื้นที่ถ้าเข้าไปช้าก็เลยเอารถเร็วเนี่ย
อ่า
เคลื่อนส่งแรงงานเข้าไปข้างในเลยแบบ ก็เป็นเสียงที่ฮือฮามาบอกโหเล่นอย่างนี้เลยทีมข่าวก็งงกันว่าตำรวจก็กล้านะ
แต่
ครับ
ไม่ใช่กลุ่มที่ได้รับ
อา
ไม่
อนุญาต
เป็นกลุ่มที่ได้รับอนุญาต
อ๋อที่จะ
อ่า
คือนำขึ้นรถกระบะเร็วๆแล้วก็วุ่งเข้าไปเลย
เข้าไปพบ อืม
คือเขาก็ตัดสินใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ
อ๋อ
ฝ่าเข้าไปเลย
ถูกแรงงานชาวพม่าด้วย
ใช่
ไม่งั้นจะโดนกัน
กันเนี่ย
ใช่ครับ
กันเอาไว้
อืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะรุนแรงอะไรคือชาวพม่าที่เขารอเขาก็ยอมรอ
ครับ อืม
แล้วภายหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ พยายามใช้ล่ามชาวพม่า
ค่ะ
เป็นตัวแทนในการบอกว่าเกลี้ยกล่อมเจรจาว่าอยู่ในความสงบนะ
ครับ
อืม
อืม
เนี่ย มันมีเหตุผลที่เราต้องทำอย่างนี้
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือมีสารวัตรนายหนึ่งเป็นพลโทเขาบอกว่า ตำรวจ900นายเนี่ยพร้อมจะรับสถานการณ์ทุกเมื่อ
อืม
หากเกิดเหตุการณ์ในกรณีที่ว่า เมื่อนางอองซานซูจีขบวนรถเนี่ยเคลื่อนเข้ามาแล้ว แล้วชาวพม่าแบบทนอดรนทนไม่ไหวเนี่ยเข้าไปสกัดกั้นไม่ให้นางอองซานซูจีเข้าไปด้านในได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พร้อมจะตั้งรับ
อย่างภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเหมือนเขา
สถานการณ์ทุกเมื่อ
ค่ะ
กำลังเรียกร้องกันใช่ไหมคะที่คุณทศพลบอก
อันนี้คือรอเลยครับอันนี้คือพยายามจะฝ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปยังเลนที่ขบวนรถของนางอองซานซูจีเดินทางมาถึง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับนี่เป็นภาพตอนช่วงประมาณบ่าย 2:30 และอีก
ก่อนเดินทางมาถึงและ
อืม
ก่อนจะมาถึง
ทันทีที่ทางออง
อา
ใช่
ซานซูจีเดินทางมาถึงหรือว่า ขบวนรถเคลื่อนผ่านชาวพม่าที่อยู่พื้นที่ด้านนอกเป็นยัง
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้าง
ครับที่จริงก็ถือว่าเป็นระเบียบนะครับเพราะว่าเมื่อขบวนรถของนางอองซานซูจีเคลื่อนผ่านเข้าไปก็มีเสียงตะโกนเชียร์อองซานซูจีแม่ซูดอซูตามภาษาพม่า
อือๆ
อืม
เป็นไปอย่างมีระเบียบคือเคลื่อนไปโดยที่ไม่มี
อ๋อนี่ไงคะ
ค่ะ
เหตุการณ์รุนแรงอะไรแต่
ค่ะ
เมื่อรถเคลื่อนผ่านเข้าไปด้านในแล้วชาวพม่านับหมื่นที่อยู่ตรงโซนนิ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
โซนด้านนอก
ก็วิ่งตาม
อ๋
คือวิ่งฝ่าด่าน
แล้วเจ้าหน้าที่
อ
ไปเลย
กันทันไหมครับ
วิ่งตามเข้าไปแล้วแบบคือเจ้าที่ตอนแรกก็พยายามจะเนี่ยจับมือเหมือนเป็นกำแพงมนุษย์พยายามไม่ให้
อ่า
ค่ะ
เข้าไป
เออ
แต่ก็ทนไม่ไหว
ต้านแรงไม่ไหว
ผมนับได้แค่10 วิก็ต้องปล่อยเข้าไป
ๆไม่ไหว
อ๋อสุดท้าย
เพราะว่า
จริง
แล้วก็คือเข้าไปอยู่โดยรอบหอประชุมที่ว่านั้น
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าคือไม่ได้เข้าไปภายในอาคารที่
ๆค่ะ
อา
เขาประชุม
ครับ
ๆอา
ไปอยู่ขั้นบริเวณ
อืม
รอบนอก
โดยหน้า
รอบนอก
อ๋อ
คือเจ้าหน้าที่ต้องสนธิกำลังใหม่ว่าคือเปลี่ยนจากการกันบริเวณด้านนอกเนี่ย
ครับ
มารวมกันบริเวณโดยรอบอาคาร
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คือพยายามยังไงก็ได้อย่างน้อยด่านสุดท้ายฉันก็ต้องไม่ให้เข้าไปด้านในอาคาร
นี่ไง
อืม
ครับ
เพราะว่าก็ต้องเป็นห่วงเรื่องของมาตรการความปลอดภัย
เออ
ใช่
นะครับโซนตรงนั้นนะครับตรงนี้เป็นภาพที่นางอองซานซูจีกำลังเดินเข้าไป
โอ้ เราแทบไม่เห็น
แม้แต่สื่อ
นางองซานซูจีเลย
เออ
เห็นแค่3 วิ
ใช่ไหมคะ
แล้วเขาอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในตัวอาคารไหมครับ
เข้าไปครับก็ทีมข่าวของเราก็มีช่างภาพข่าวสำรองที่ว่าเรา standby อยู่ภายในอาคารอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าใครจะเข้าไปถ่ายบ้างก็สามารถขึ้นไปได้ ก
อ๋อ
ค่ะ
็เป็นหนึ่งในช่างภาพข่าวไม่กี่ทีมที่ได้เข้าไป
เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่ง2ทีมคือทีมที่อยู่ข้างในก็ออกข้างนอกไม่ได้ทีมที่อยู่ข้างนอกก็เข้าข้างในไม่ได้เนื่องจากว่ามวลชนเยอะพอสมควร
ใช่ครับ ใช่ คืออย่างที่บอกว่าต้องพร้อมรับสถานการณ์ทุกเมื่อไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นด้านหน้าเราก็ต้องดูว่าจะเกิดจราจรไหมด้านในเราก็ต้องดูว่า
อืม
จะมีโอกาสได้เข้าไปถ่ายนางอองซานซูจีอย่างใกล้ชิดไหม
ครับ
ค่ะโอกาสที่ชาวพม่าจะได้เจอนางอองซานซูจีแบบใกล้ชิดแบบนี้คงไม่ได้มีบ่อยครั้งนะแต่ทีนี้การที่พวกเขาอยากที่จะมาพบกับนางซูจีครั้งนี้จะเป็นเพราะด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
นางอองซานซูจีนะคะที่ปรึกษาแห่งรัฐสหภาพเมียนมาได้เดินทางเยือนประเทศไทยและจุดสำคัญก็คือเดินทางไปที่ตลาดทะเลไทยเพื่อไปพบปะกับแรงงานชาวพม่าที่เดินทางมาทำงานอยู่ในประเทศไทยคุณทศพลได้มีโอกาสไปคุยกับแรงงานชาวพม่า
ค่ะ
ถามเขาไหมคะว่าวันนี้อยากมาเจอแม่ซูอยากจะบอกอะไรกับแม่ซูบ้าง
คืออยากจะบอกว่าอยากเจอมานานแล้วคำแรกเลยเพราะบางคนทำงานที่ไทยมาผมสัมภาษณ์นะมี20
อืม
ปีก็มี
โอ
ค่ะ
และมีโอ้กาสเดินทางกลับไปพม่าเพียงแค่ครั้งสองครั้ง
ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอแม่ซูมากนักคือครั้งนี้กับเมื่อ4
อืม
ปีที่แล้วเป็นเพียงโอกาส ในรอบไม่กี่ ในชีวิตก็ได้ก็ว่าได้ที่ว่าจะได้พบกับนางอองซานซูจีคือคนก็เลยอยากเจอกันมากและก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากเจออยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาที่
ค่ะ
ครับ
แรงงานพม่ากำลังเผชิญ ซึ่งสิ่งที่นางอองซานซูจีได้พูดกับแรงงานพม่าตัวแทนแรงงานพม่าในอาคาร
อาค่ะ
ตลาดทะเลไทยเนี่ยก็บอกว่าอยากจะเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น300 บาทเพิ่มสิทธิประกันสังคมแล้วก็มีการจัดทำหนังสือเดินทางชั่วคราวแทนที่พาสปอร์ตเพื่อให้แรงงานชาวพม่าสามารถเดินทางเข้าไปในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างเสรีก็คือมี
ค่ะ
ครับ
สิทธิค่อนข้างจะสิทธิตามแรงงานตามกฎหมายของไทยนั่นแหละครับแต่คราวนี้คือก็ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่นางอองซานซูจีจะลงนามใน MOU กับทาง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งก็ได้หารือกันไปเมื่อวานนี้ด้วยแต่ระหว่างที่นางอองซานซูจีพูดอยู่ด้านในอาคาร
อืม อา
ค่ะ
บริเวณด้านนอกเนี่ย ฝนตกกลับ <laughs> คือตั้งเขามาตั้งแต่ช่วงประมาณ4 โมงแล้วแบบเหมือนกับว่า
ครับ
ผมกับผู้สื่อข่าวทีมข่าวอื่นๆก็บอกว่าโหเหมือนนัดกันมาเลย
ทุกคนก็ปักหลักแบบนี้
ใช่อย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่ออกมาเพราะว่านางอองซานยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ตำรวจ ใช่ครับคือรอ
โอ
ประมาณอย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงกลางฝนที่ตกหนักผมหนักมากผมเหมือนกับฝนไล่ช้างเลยทีเดียวทีมข่าว
้ โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำงานได้ค่อนข้างจะลำบากต้องแบ่งทีมกันแล้วก็ ลมก็ไม่ได้เอาไป
แล้วคุณทศพลไปอยู่จุดไหนคะ
เห็นว่าคนทศพลเปียกด้วยใช่ไหมครับตอนรายงาน
เปียก ครับก็พยายามรายงานอย่างเต็มที่ครับแล้วก็รีบถอยกำลังออกไปเพราะว่ากลัวอุปกรณ์จะเสียหายแต่ชาวพม่าไม่หนีไปไหนปักหลัก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นเลยเพราะว่า คือเหมือนกับตอนที่รถเข้ามาและนางอองซานซูจีเดินเข้าไปในอาคารเนี่ยก็มีโอกาสเพียงแค่แวบเดียวได้เห็นนางอองซานซูจี คราวนี้เขาก็หวังว่าเนี่ยปักหลักตรงนี้อย่างน้อยได้เห็น
ค่ะ
ขากลับ
นางอองซานซูจีตอนกลับอีกสักครั้งหนึ่งก็พอละ
ค่ะ
ใช่ครับซึ่งก็ได้เห็นเพราะนางอองซานซูจีออกมาเนี่ยแล้วก็โบกมือทักทายกับประชาชนแต่
ครับ
ด้วยสถานการณ์ที่ฝนตกหนักมาก
ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถจะพูดคุยกับแรงงานได้อย่างใกล้ชิด
อืม อืม
แต่คือก็ได้ยินจาก ข้างในว่าแหล่งข่าวข้างในนะครับเขาบอกว่านางอองซานซูจีก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้คุยกับแรงงานชาวพม่ามากกว่านี้ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมคะอืมเพราะว่าอุตส่าห์มารอกัน
ด้วยเวลาด้วยของสภาพอากาศที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่
ใช่ ใช่ด้วยครับเรื่องของมาตรการความ
ค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ในหอประชุมได้
ปลอดภัยด้วย
นางอองซานซูจีได้ตกปากรับคำอะไรกับแรงงานไหมคะ
คือเป็นสิ่งที่เหมือนก็เป็นสิ่งที่นางอองซานซูจีเคยพูดเมื่อ4 ปีที่แล้วคือจะยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานพม่าให้ดีขึ้นอย่างที่บอกไปว่าอย่างน้อยค่าแรงขั้นต่ำต้องกำจัดการกดขี่รวมถึงทางรัฐบาลไทยเองก็ต้องดำเนินการส่วนนี้เรื่องของการกวาดล้างการ
ค่ะ
ใช้แรงงานลูกจ้างอย่างผิดกฎหมายเพราะบางคนเขาก็บอกว่าเหมือนโดนใช้งาน
ไม่ได้รับความยุติธรรมอืม
ใช่เยี่ยงทาสเลยทีเดียวบางคนนะ
เอาเปรียบนะอืม
ครับ
ครับผมแล้วก็ตามก็วันต่อมา คือวันแรกเนี่ย
ก็คือเมื่อวานนี้
ใช่
ครับ
วันต่อมาคือเมื่อวานนี้เนี่ยก็กำหนดการค่อนข้างจะเป็นที่แน่ชัดก็คือช่วงเช้านางอองซานซูจีก็ไปเดินทางไปปาฐกถาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัย5แห่งชั้นนำของไทยอาทิธรรมศาสตร์จุฬาเกษตรศาสตร์ก็พูดถึงเรื่องของว่าเยาวชนไทย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอนาคตของประเทศ
อืม
ค่ะ
เขาก็หวังว่าจะให้เยาวชนกลุ่มนี้ตัวแทนเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยช่วยให้เข้ามาเหมือนกับว่าทำความเข้าใจกับคนพม่ามากขึ้นอย่าไปกีดกัน
ครับ
อืม
เขาเลยอย่าไปแบ่งแยกเขาเลยเหมือนกับว่า
อืม
เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันมานานเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันเพราะไงเราก็แยกจากกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เรื่องของแรงงานก็ด้วยเราควรจะให้สิทธิที่เท่าเทียมในฐานะของแรงงาน
ครับ
อย่าไปมองว่ามาแย่งงานคนไทย
ที่ในเมื่อเขามา ใช่เพราะในเมื่อเขามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขามาด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ
อืม
เขาไม่
ค่ะ
ได้แบบโดน ค้ามนุษย์เข้ามา
อืม
แล้วก็ถ้าเขาก็บอกว่าถ้าคนงานไทยไปทำงานที่พม่าเขาก็หวังว่าคนงานไทยเหล่านี้ก็จะได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกับแรงงานในพม่าเหมือนกัน
อืม
ครับ
และที่สำคัญคือเขาก็เน้นหลักธรรมด้วยนะ <laughs> บอกว่าคือเราควรจะมีความเมตตากรุณาต่อกันเพราะว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วโลกเราจะมีสันติภาพมากขึ้นก็ได้ไปคุยกับพวกนักศึกษาเขาบอกว่าพูดได้ดีมากเหมือนกับว่า
ค่ะ อืม เหรอคะ
คือเข้าใจไม่ได้มาเรียกร้องอย่างเดียวไม่ได้มาบอกว่าฉันต้องการอย่างนี้ฉันต้องการอย่างนี้แรงงานของฉันต้องได้รับการคุ้มครองอย่างนี้แต่มาพูดเพื่อกระตุ้นให้เกิดความตระหนักรู้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ให้เหมือนกับว่าเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยอยากจะเมื่อเจอชาวพม่าแล้วให้เข้าใจมากขึ้น
ครับ
อืม
อย่าไปกดขี่อย่าไปใช้คำพูดที่แบ่งแยกเขาเลย
ให้อยู่ร่วมกันแบบ
อืม
ใช่ครับ
เป็นมิตรประเทศนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นคำพูดที่ดีมาก
อื
<laughs> และ
ม
ครับ
ช่วงบ่ายก็คือเดินทางไปพบกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตามกำหนดการ
ค่ะ
ครับ
หารือในอาคาร
ที่ทำเนียบรัฐบาล
ที่ทำเนียบรัฐบาล
ทำเนียบรัฐบาลใช่
อืม
ครับ
ก็ตามกำหนดก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> เพราะว่าก็ลงนาม MOU เรื่องของการค่าแรงขั้นต่ำเรื่องของการทำประกัน
ค่ะ
สุขภาพ แล้วก็เรื่องของที่สำคัญคือ กฎหมายที่ว่าหาก ลูกหลานชาวพม่าเกิดจากแรงงานชาวพม่าที่มาทำงานในไทย ก็ควรรัฐบาลไทยก็ควรจะให้การดูแลมีสวัสดิการ
อา
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เกิดขึ้นในประเทศ
ๆ
ครับ
ครับก็คือปกติคือไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่าที่สิทธิแรงงานในไทยควรจะมีเลย
อ๋อ
อยากจะให้เท่าเทียมไม่มากก็น้อยเท่านั้นเองครับ
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเลี้ยง
อืม
ครับ
อาหารค่ำ
อ
ใช่ครับ
นะครับส่วนภารกิจวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
า
ภารกิจวันนี้ก็ตามกำหนดการคือก็อีกไม่ถึงชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็เตรียมจะเดินทางกลับประเทศแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากภารกิจที่ ถือว่าสวยงามนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะวันแรกเนี่ยเราได้เห็นถึงแรงใจของชาวพม่าที่แบบนับหมื่นคนมารวมตัวกันฝ่าฝน เพื่อจะได้พบกับนางอองซานซูจีเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็ยอม
อืม
ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าคือผู้สื่อข่าวทีมข่าวทุกช่องที่ไปเนี่ยประทับใจมากในส่วนนี้
ค่ะ
เพราะว่าแบบคือผมเคยไปทำข่าวที่พม่าเมื่อ ปลายปีที่แล้วเรื่องการเลือกตั้ง
อาๆ
ค่ะ
ก็ได้เห็นภาพอย่างนี้เหมือนกัน ฝนก็ตก
อืม
คือมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความหวัง
เหมือนกัน <laughs> มาด้วยความตั้งใจแต่ผมก็เลยคิดว่าหลายครั้งแล้วเมื่อ4 ปีที่แล้วที่มหาชัยฝนก็ตก เมื่อการปราศัยหลังการเลือกตั้งเมื่อปลายปีที่แล้วฝนก็ตกมาครั้งนี้ฝนก็ตกอีกแต่นางอองซานซูจีนี่
อืม
มาพร้อมสายฝน
<laughs> มาพร้อมสายฝนจริงๆครับ
อ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้นางอองซานซูจีเองก็ยังเหมือนทิ้งท้ายให้
า
ครับ
โอวาทไปกับชาวพม่าที่อยู่ในประเทศไทยในการทำงานในเมืองไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับครับผมก็คืออยากจะให้เขาบอกว่า ไม่ว่ายังไงไม่อย่าเรียกร้องสิทธิตามรายงานก็ว่าไปแต่ในเมื่อคุณมาอยู่ในประเทศของเราแล้ว
อืม
คุณก็ต้องเคารพในกฎหมายเคารพในนายจ้างประพฤติตัวให้ดี
อา เรื่องปัญหา
อืม
ใช่เพราะว่าเรื่องของพฤติกรรมของแรงงานเองก็เป็นส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจของภาครัฐว่าควรและก็เรื่องของสังคมไทยด้วยว่าแรงงานกลุ่มนี้
อาชญากรรมนะ อืม
ประพฤติตัวดีในประเทศหรือเปล่า
อืม
มาแย่งงานหรือเปล่าเพราะบางกลุ่มเนี่ยก็เหมือนก็ไปทำงานในส่วนที่ชาวต่างด้าวเขาไม่ควรจะทำเหมือนกับไปแย่งงานคนไทยคนไทยบางส่วนก็ไม่พอใจในส่วนนี้
อืม อืม
ควรจะมีการจัดระเบียบให้มากกว่านี้คือทำตามกฎหมายแล้วครับก็คือเร่งรัดรัฐบาลให้รัฐบาลไทยเนี่ยให้ประสานงานแล้วก็ แก้ปัญหาให้เร็วที่สุด เพื่อที่ว่าปัญหาแรงงานพม่าในไทยจะได้ไม่เป็นปัญหาต่อไป เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าแรงงานพม่าในไทยมีเกือบ3 ล้านคน
เยอะค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะเห็นแรงงานพม่าตามร้านขายอาหารตามสั่งเดี๋ยวนี้ขึ้นห้างแล้วนะคะมีบาง
แต่ว่าที่ ใช่ใช่ใช่ โอ้
อา
คนไป
ใช่
ใช่
ทำงานกันในห้างด้วยนะ
ใช่ครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นที่กังวลเหมือนกัน
อา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าฐานความจำเป็นก็คือจำเป็น แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเรายังไม่ไปคนกลุ่มนี้ก็ยังไม่ทำตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์ ทางรัฐบาลไทยก็ควรจะเข้มงวดในส่วนนี้ด้วย
ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าที่จริงแล้วถ้าแรงงานพม่าที่ลงทะเบียนจริงๆมีแค่ประมาณ 200,000 คน
อืม
แต่อยู่จริงๆเนี่ย3 ล้านคน
โอ
โอ้
้
และถ้าคนกลุ่มนี้ไม่สามารถจัดระเบียบคนกลุ่มนี้ได้เนี่ย
อืม
ผลกระทบก็ตกกับ
มันก็จะ มีปัญหาแน่
ตลาดแรงงานไทยเอง
ที่สำคัญเรื่องของนายจ้างคนไทยก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย
ใช่ครับผม
อืม
เพราะว่าที่จริงแล้ว
โอ้ 3ล้านนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ
เนี่ยผมคิดว่าที่วิเคราะห์กันมาคือนางอองซานซูจีอาจจะไม่ต้องง้อรัฐบาลไทยก็ได้ เพราะว่าถ้าหากรัฐบาลไทยไม่แก้ปัญหา แล้วเศรษฐกิจของพม่าที่ขับเคลื่อน มีพลวัตอย่างต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ย
อืม
ครับ
อนาคตเมื่อเศรษฐกิจดีมีแรงจูงใจที่ดีกว่าชาวพม่ากลุ่มนี้จะเดินทางกลับไปเอง
อืม
และผลกระทบก็จะตกกับไทยเหมือนกันเพราะว่า
อืม อันนี้วิ่งละ
ว่าเรา
ไทยก็จะขาดแคลนแรงงานครับ
ใช่ครับ
อืมอ่า
ค่ะ
ติดตามกันต่อนะครับนั่นก็คือภารกิจสำคัญที่นางอองซานซูจีนั้นให้เกียรติเดินทางเยือนประเทศไทยเป็นประเทศแรกอย่างเป็นทางการครับหมดเวลาของเราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ